สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือคุยตามข่าวนะคะวันนี้เราโจหัวเอาไว้นะคะเรื่องของการขอพระราชทานอภัยโทษของคุณทักษิณชินวัตรดิฉันไล่เรียงให้ฟังก่อนว่าวันนี้เนี่ยคุณอุงอิงนะคะได้ออกมาชี้แจงอาการป่วยของคุณพ่อหลังจากคุณอุงอิงไปเยี่ยมคุณพ่อมาคะที่โรงพยาบาลตารวจนะคะก็ยืนยันค่ะว่าคุณพ่อยังอยู่ที่นั่นแล้วคุณอุงอิงก็ยืนยันนะคะว่าเธอเนี่ยห่วงในความเป็นลูกเนี่ยห่วงพ่อเรื่องโรคหัวใจแล้วคุณพ่อเนี่ยก็เครียดอ่อนเพลีย ราะว่าอายุเยอะแล้วนะคะ74ปียืนยันค่ะว่าทีมแพทย์ที่โรงพยาบาลตํารวจเนี่ยเก่งมากนะคะไม่มีความคิดที่จะย้ายคุณพ่อไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแต่อย่างใดนะอันนี้คือสิ่งที่คุณลุงอิงยืนยันออกมานะคะแล้วคุณพ่อเนี่ยก็รักษาตัวอยู่ที่ห้องชั้น14ของโรงพยาบาลตํารวจเป็นวิวตึก นะคะตึกสำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณผู้ชมไม่ใช่วิวสนามม้าแต่อย่างใดนะแล้วก็ไม่ได้มองด้วยว่าเสียใจหรือไม่เสียใจที่ถูกวิจารณ์ว่าเป็นอภิสิทธิชนนะคะเพราะว่าด้วยความเป็นลูกเนี่ยห่วงคุณพ่อมากกว่าอันนี้ประเด็นคือ พ่อกับลูกนะคะแต่ประเด็นที่คนกําลังโฟกัสมากไปกว่าน,นั้นก็คือเรื่องของการขอพระราชทานอภัยโทษนะคะคุณอุงอิงวันนี้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะะบอกว่าเธอไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยค่ะให้เป็นดุลยพินิษ์ของคุณพ่อดําเนินการเองนะ,ะอันนี้คือสิ่งที่คุณอุงอิงยืนยันมาวันนี้เราลงรายละเอียดกันหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้มีกลุ่มมวลชนกลุ่มนึงค่ะที่ออกมาต้านการคัดค้านเขาเรียกว่าคัดค้านการขอพยโทษของ คุณทักษิณชินวัตรนะคะแต่อีกฝัาน่งนักฎกหมายก็บอกว่ามันเป็นสิทธิที่ทำได้และคุณทักษิณจะทําได้ด้วยตัวเองด้วยนะคะเดี๋ยววันนี้เราคุยกันหน่อยนะคะสองท่านในรายการเป็นความคิดที่คนละด้านกันเลยนะคุณผู้ชมนะวันนี้มาฟังกันหน่อยนะคะ<ส>ท่านแรกนั่งข้างดิฉันนะคะคุณหมอวรงเดชกิจวิกรมค่ะประธานพรรคไทยพักดีสวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีครับสวัสดีครับค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นนักกฎหมายอิสระนะคะบางคนเรียกเขาว่า ในแบบเพื่อไทยถึงคุณว่ากันว่าจริงไม่จริงนะอาจารย์วีรพัฒน์ปริยวงค่ะนักกฎหมายอิสระนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีคุณหมอสวัสดีครับควันนี้เราคุยกันแบบในเรื่องของข้อกฎหมายด้วยนะอาจารย์นิวก็คงจะได้มุมมองอีกมุมหนึ่งนะคะที่มาชี้แจงให้ชัดเจนยิ่งขึ้นเอามุมของคุณหมอวรงก่อนเหตุที่ไปคัดค้านหลักๆเนี่ยเพราะอะไรเพราะเป็นคณทักษิณหรือเปล่าคือไม่ใช่ฮะผมผมยังยืนยันว่าในระบอบประชาธิปไตยผมองย้ำนะเราย้ำอยู่เสมอว่าสังคมเราคือสังคมประชาธิปไตยหลักของประชาธิ นั่นคือหลักของความเท่าเทียมหลักของกฎหมายดังนั้นนักโทษทุกคนมันก็ควรได้รับการดูแลบทติที่เท่าเทียมกันแต่สิ่งที่เกิดขึ้นภาพที่ออกออกต่อสื่อทานะวันที่คุณทักษิณกลับมาถึงที่ดอนเมืองภาพมันดูแล้วมันมันมากกว่าปกติคือผมคิดว่าวันนั้นถ้าคุณทักษิณมาเหมือนคนธรรมดานะคุณทักษิณจะได้ใจประชาชนแต่วันนั้นที่คุณทักษิณมาและเกิดเหตุการณ์ในค่ำคืนประมาณเที่ยงคืนในวันนั้นเลยมันคอนทราสหรือมันขัดแย้งกันมากจนพวกเขาเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น จนมีกระแสะข่าวเขาเป็นเทวดาหรือ,อเขาใช้อภิสิทธิ์เหนือประชาชนหรือไม่ไนายบอกว่าพวกคุณคือน,นักประชาธิปไตยเวลามันเกิดภาพตรงนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยความรู้สึกข,ของข,ของสังคมไทยมีความรู้สึกรับไม่ได้เมื่อรับไม่ได้ปพ๊บเวลาคุณทักษิณทําอะไรขึ้นมาแล้วตั้งแต่การย้ายโรงพยาบาลอะไรก็แล้วแต่คนเริ่มกังขาแค่ป่วยสีโลกยามค่ําคืนย้ายตอนดึกๆเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ยมันเป็นการที่เหมาะสมหรือไม่อ,มอันนี้เป็นข้อกังขานะฮะแต่ หลังจากนั้นก็มีข่าวที่ต้องการที่จะทําการขออภัยโทษคําถามถามว่าสิทธิโดยส่วนตัวทําได้<ะ>ขณะเดียวกันถามว่าคุณมีอะไรที่มากกว่าคนอื่นหรอือถ้าอย่างนี้ถ้าคุณทําสิทธินี้ได้ประชาชนคนอื่นที่อายุมากเกินเจ็สิบที่อยู่ในคุกจํานวนมากทําไมเรือนจําไม่ามมาให้โอกาสเข้าทาเหมือนคุณทักษิณต้องยอมรับว่าคุณทักษิณเป็นนักโทษคดีทุจริตนะซึ่งเป็นคดีที่สร้างความร้ายแรงต่อชาติและสังคมไทย<ะ>และที่ทางานที่สุดคือ คุณทักษิณเป็นคนที่หนีคดีนะคุณทักษิณยังไม่ได้ประกอบคุณงามความดีใน,ในเรือนจําเลยที่ให้มีความสึกว่าเป็นสิ่งที่จะต้องดูแลเป็นพิเศษและที่สําคัญคือช่วงปีเสร็ที่ผ่านมาก็คือประมาณสักกลางปี64เรือนจําก็เพิ่งมีการปรับกฎเกณฑ์ในการขออภัยโทษในกรณีทั่วไปที่คุณจะต้องรับโทษมาแล้ว 1- ใน3ห,หรืออย่างน้อย8ปี ก็เท่ากับว่าเกณฑ์ต่างๆมันมีเกณฑ์อยู่เรียบร้อยแล้วทําไมคุณทักษิณถึงได้รับสิทธิ์พิเศษเหนือกว่าคนอื่นนี่คือสิ่งที่เรากังขาที่เราคิดว่ามันยังไม่ใช่ถึงเวลาไม่งั้นระบบนิติรัฐนิติธรรมมันไม่เท่าเทียมกันและหัวใจสําคัญทุกคนพูดปรนเสียงเดียวกันว่าเรื่องนี้คือเป็นเรื่องของพระราชอำนาจเพราะว่านี่คือการเอาเรื่องที่ระขายเคืองสู่เบื้องบนโดยที่คนที่จะนําเสนอคนุณควรจะต้องไต่ตองให้เรียบร้อยอเพราะอย่าลืมว่าเมื่อเสนอขึ้นไปแล้วถ้าพระอ,องค์ท่าน เห็นด้วยลงมาสิ่งที่ตามมาสางคอมจะถามเลยว่าอย่างนี้นักการเมืองกงอย่างสบายใจได้เดี๋ยวกงเสร็จใช้สิทธิ์เหมือนคุณทักษิณขอพยาโทษเพราะก็ต้องให้เพราะมันเป็นมาตรฐานแล้วคนอื่นจะให้เหมือนกันไหมแต่ถ้าสมมติว่าท่านยกดีกาก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งว่าทำไมยกทำไมไม่ให้โอกาสทำไมงุนทำไมไม่อย่างนี้มันจะเป็นสิ่งที่คือมันทำให้นำประสบการณ์ระคายเคืองต่อพวกท่านแบบนอาจารย์นิวฟังคุณหมอว่าลงแล้ว คุณมอว่าลงเหมือนจะมีเงื่อนไขในเรื่องของเงื่อนเวลาว่าคุณทักษิณรีบรีบเกินไปหรือเปล่าถูกไหมคะอันหนึ่งส่วนหนึ่งคือผมมองว่าวันนี้คุณใช้พิสิทธิ์มากค่ะคุณมาถึงนนพวกคุณชนถูกต้องอ่าอ,อ,อ่สิทธิ์มีไหมคะของคุณทักษิณทุกคนเราเห็นตรงกันนะว่าสิทธิ์ในการขอนะมี <c oughs> ส่วนดุลพินิษฐ์เป็นพระบรมรชาชวินิจฉัยใช่ครับ <c oughs> คราวนี้คําถามก็คือเราต้องตั้งหลักก่อนว่าถ้าคุณทักษิณเป็นพ่อค้ายาเสพติดเป็นคนทําจุดคอร์รัปชันและเข้าสู่กระบวนการยุติธตามปกติและหนีคดีไปเนี่ย ผมคิดว่าพระหมหากษัตริย์ท่านคงไม่อยากจะอภัยโทษแต่ผมคิดว่ากรณีคุณทักษิณเนี่ยอันนี้เรามองต่างกันได้นะครับเพราะว่าคุณหมอกับผมก็กี้ก็คุยกันดบดีนะฮะเพราะเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในทางการเมืองเนี่ยคุณทักษิณถูกรัฐประหารที่อำนาจหลังการรัฐประหารปี49นะครับมีการตั้งคณะตรวจสอบ คุณทักษิณขึ้นมาซึ่งก็ประกอบไปได้วยบุคคลซึ่งก็วิพากษ์วิจารณ์พูดง่ายๆคือเป็นศัตรูตรงข้ามกับความคิดของคุณทักษิณเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดในหลักนิติศาสตร์ความเป็นธรรมสากลเนี่ยมันก็มีคําถามเหมือนกันว่ากระบวนการที่นําไปสู่การตัดสินคดีแม้สุดท้ายตัดสินคดีโดยสารแต่ตอนเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากการานัดประหารตั้งศัตรูของคุณทักษิณขึ้นมาตรวจสอบคุณทักษิณแล้วนาไปสู่การทําสํานวนโดยอายการหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยมันมีเหตุให้มองได้ไหมว่ากรณีแบบนี้เน่กเหมสควรแตุ ก็อาจจะเป็นแนวทางหนึ่งซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าพวกเราไม่มีใครตอบแทนพระมหากษัตริย์ได้พระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจนะครับท่านจะใช้พระราชอำนาจในทางใดเป็นดุลพินิจของท่านและท่านเองก็ย่อมต้องใช้อย่างที่คุณหมอบอกอย่างระมัดระวังมิฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดคําถามตามมามากมายแต่ผมเห็นด้วยกับประเด็นของคุณหมอว่าเอ๊ะแล้ววันนี้เนี่ยคุณทักษิณกลายเป็นผู้ที่มีอภิสิทธ เหนือคนอื่นหรือเปล่าใช่ไหมครับแต่เม,มื่อกี้เมื่อกี้คุณชิปก็ได้รายงานข่าวแล้วว่าคุณอุงอิงก็ยืนยันว่าไม่เห็นวิวอ,อะไรดีมากเห็นวิวชนตึกผมคิดว่าเรื่องที่เรื่องนี้ต้องพูดกันตรงๆว่าวันนี้คุณทักษิณมีอาการป่วยจริงไหมถ้าเกิดมีอาการป่วยจริงก็ต้องถามว่าคนที่คนอื่นที่ป่วยแบบคุณทักษิณเนี่ยก็ต้องได้รับการรักษาตัวแบบเดียวกันหรือเปล่าถ้าอายุเยอะขนาดนั้นมีอาการปอดที่บอกเคยเป็นโควิดผมฟังแล้วผมก็เป็นห่วงน,นะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมเห็นสีหน้าคุณอุะ แกก็สูสีหน้าไม่ค่อยดีนะครับดูเหมือนกับว่าไม่ได้สบายสบายอ,อกสบายใจคนเป็นลูกไปเจอพ่อมาหน้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วเออมันไม่น่าจะง่ายแล้วผมก็คิดต่อไปอีกว่าเอ,อ๊ะหรือคุณทักษณิณเนี่ยไม่ได้แค่ไม่ไม่สบายแค่ร่างกายแต่อาจจะมีความเครียดอย่างอื่นด้วยเช่น เอตอนนี้ไม่แน่ใจว่าจะต้องอยู่ในห้องที่โรงพยาบาลหรือที่ไหนอีกนานแค่ไหนเพราะเราก็ไม่รู้ว่าการเมืองเนี่ยมันจะเดินตอบอย่างไรเพราะเมื่อก่อนในคนทักษิณเนี่ยอยู่เมื่ออยู่นอกประเทศไทยท่านจะไปไหนก็มาไหนก็ได้ตอนนี้ก็ไม่มีอิสระภาพแล้วท่านเลือกกลับมาแล้วเพราะฉะนั้นผมก็ยังมองว่าในกรณีนี้น,นะครับสุดท้ายและประเด็นที่ใหญ่กว่าตัวคนทักษิณเนี่ยก็คือจะทํายังไงให้กระบวนการการเมืองไทยเนี่ยมันเดินต่อไปได้ไม่ไมไมติดลมแบบนี้ถ้าเราจะเรียนรู้จากการขออภยโทษครั้งนี้เนี่ยเราก็ต้องจะตั้งโจทย์ว่าทํายังไงให้ไม่ต้องมีกรณีมาขออษแบบนีี้ก วิธีที่ไม่ต้องมีการอภัยโทษแบบนี้อีกก็คืออย่าไปสร้างศัตรูและการต่อสู้ทางการเมืองที่เสียเวลาไปกัน1 7บเ็ปีเนี่ยอย่ารัฐประหารอย่าเอาอำนาจนอกรีดเข้ามายึดอำนาจถ้าอยากจะเอาผิดนักการเมืองที่คุณเชื่อว่าุาจริตคอร์รัปชันก็ต้องใช้กระบวนการที่ทำปกติฟ้องคดีแบบปกติเหมือนที่คนทั่วไปเขาทํากันมีเช่นนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมอยากจะพูดในรายการนี้เลยนะสุดท้ายคุณนักทุนสินอาจจะไม่สมควรได้รับแค่อภัยโทษนะสุดท้ายอาจจะสมควรได้ รับอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าการล้างมนถินหมายความว่าติดคุกไปเนี่ยแต่ความจริงเนี่ยควรจะต้องล้างประวัติอาชญากรรมออกให้หมดเลยเพราะว่าถือว่ากระบวนการที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ต้นเนี่ยตั้งแต่วันที่ยึดอานาจอ่โดยคมชสมัยพลเอกสนธิบุญยกรินเนี่ยมันเป็นการกระทําที่มันผิดหลักการทั้งหมดเมื่อผิดหลักการทั้งหมดแล้วต้องมาติดคุกเพราะยอมกลับมาเมืองไทยครั้งนี้จะเป็นผลข,ข,ของการเจราจารทางการเมืองก็แล้วแต่ก็อาจจะไปถึงขั้นที่ว่าไม่ใช่แค่พยัยโทษแล้วแต่มีการล้างมนถินไปด้วยแต่นั่นอาจจะเป็นเรื่อง แบบนี้นะคืออาจารย์นิวเนี่ยในโซเชียลมีเดียเขาก็บอกอาจารย์นิวเป็นในแบบเพื่อไทยตลอดเลยใช่ไหมฮะ <S <S เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่อาจารย์นิวพูดอย่างเมื่อกี้เนี่ยว่าถ้าจะมีการล้างมลทินคือการล้างมลทินไม่ใช่เฉพาะคุณทักษิณหรือเปล่ากับทุกคนหรือเปล่าที่มีท,มที่มีแผลในเรื่องของการเมืองต่าง นานที่ผ่านมาอาจารย์น<ๆ>ิว่าไงก็ตอนแรกผมจะไปพูดเรื่องแบกไม่แบกแนะแต่ว่าถ้าคุณจิ๊บดูรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์ช่องแเมื่อวานเนี่ยนะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็บอกว่าจะเรียกผมว่านายแบกแต่เป็นนายแบกประเทศไทยก็คือตอนนี้ทุกคนเพ่งเล็งไม่ที่พักเพื่อไทย<ะ>ผมเนี่ยไม่มีปัญหากับพักเพื่อไทยหรือพักพก,ก้าไรผมวิจารณ์ตรงไปตรงมาก็<ะ>าเรื่อ่หลักการเป็นแบบนี้เนี่ยคุณทักษณิณถูกยึดอานาจมาจะให้ผมนั่งเฉยๆเพราะกลัวกระแสเนี่ยอันนั้นไม่ใช่หน้าที่ของนักวิชาการนักกฎหมายคนที่วิจจาาาาารรรรณ์์กเเเมมืือองะะผวินนน้้ัพฉ ถ้าเราบอกว่าเราจะอภัยโทษหรือล้างมลทินให้คนที่เด็ดกระเดียวกันก็ถูกครับ<ะ>แต่ถามว่ามีสักกี่คนแหละที่ถูกยึดอำนาจแล้วก็ตั้งคอตสอมีคอมอชอมายึดอำนาจไปแล้วตั้งศัตรูการเมืองขึ้นมาเป็นคนพิจารณาคดีถ้าคนอื่นสมมติคุณหมอวลงโดนแบบนั้นเหมือนกันสมมติคุณหมอว่ารงเคยเป็นนาย,ยก้วโดนแบบนั้นผมก็บอกคุณหมอก็ต้องได้รับแบบเดียวกันต้องได้รับการพภัยโทษได้รับการล้างมลทินเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมมองว่ามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากหรอกมันมองได้แต่่เพีียงวาวาันน้ การเมืองไทยมันน่าจะก้าวข้ามคุณทักษิณไปสู่การเมืองที่มีนายกเสถฐาการเ<ะ>มืองที่มีฝ่ายค้านเป็นก้าวไกลเพราะาตรงนั้นเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องเตือนสติเองว่าทํายังไงให้ไม่ให้การเมืองในยุคป,ปัจจุบันสู่อนาคตเ,เนี่ยมันย้อนกลับมาปิดลมเหมือนที่เราเจอเรื่องคุณทักษิณเนี่ยสิบเจ็ดปีต้องมาเถียงเรื่องคุณทักษิณอยู่เลยมไม่น่าเชื่อจริง,รงคุณหมอวรงคะ่ะ ถ้าถ้ามันมีการล้างมลทินอย่างที่อาจารย์นิวพูดเนี่ยนะคะมันจะทําให้บรรยากาศการต่อต้านพรกรนินรโทษกรรมจุดซอในเหมือนในยุคข,ของคุณยิ่งหลักเนี่ยมันกลับมาอีกเ่อคือจริงๆผมต้องถามนะว่านักการเมืองที่ถูกดำเนินคดีผมก็จะเห็นเ,นเวลาเราดีเบตกับพวกเพื่อไทยเพื่อไทยก็จะชอบอ้านเรื่องการรัฐประหาร <ฮะ S 2> สิ่งที่ผมถามแบบตรงไปตรงมาเลยจริงๆแล้วเรื่องเนี้สารดีกาของผู้ดารงตําแหน่งทางการเมืองเป็นคนพิจารณา ซึ่งสารพการของผู้ดำรงตํานตําแหน่งทางการเมืองก็จะเป็นตามรัฐมนูญตั้งแต่ปี60ปี40ปี50ปี60ถ้าถามแบบชาวบ้านอ่ะคุณคิดว่าเขาโกงไหมถามแบบชาวบ้านง่ายๆอ่ะการที่ให้พม่ากู้แล้วก็มาซื้อของตัวเองโกงไหมการที่ผู้แง่มันมีคดีรายละเอียดเยอะนะหลายสิ่งหลายอย่างถามว่าเขาโกงไหมผมถามตรงไปตรงมาแบบชาวบ้านถ้ามีความสุขเขาไม่โกงก็ชี้แจงสิอธิบายให้ศารฟัง ผมเชื่อว่าสารดีกาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการบองท่านมีความเป็นจิตวิญญาณของความเป็นสารอยู่อาจจะมีคอตสออะไรในยุคนั้นนะซึ่งอย่างดีก็คือแค่เป็นคนชงแต่สุดท้ายคุณมีข้อมูลมีพยานหลักฐานในการต่อสู้ผมนึกถามว่าคุณที่ว่าเขาโกงไหมแต่ข้อมูลที่ผมอ่านรายละเอียดมาเนี่ยมันดูคําชี้แจงแล้วผมคิดว่าเขามีส่วนในการทุจริตอ่างั้นหมายความว่าที่อาจารย์ยิ่งพูดผมก็เลยจะตอบอย่างนี้ว่านั้นการล้างบลทินมันก็ยังไม่หมะ ไม่ควรจะมีคือผมคิดว่ามันจะนำไปสู่ที่นักการเมืองอื่นๆซึ่งวันนี้ทางคอมไทยมันยังคาราคาสเรการทุจริตหรือการโกงเยอะมากและนักการเมืองทุกยุคโกงแต่เพียงแต่ว่านักการเมืองส่วนใหญ่แล้วมันมีเกียรเสียกันมันมีประโยชน์ร่วมกันมันไม่เอาจริงอย่างที่ผมอยากจะเอาจริงมันก็เลยทําให้การโกงมันยังเกิดโกงเกิดขึ้นเรื่อยๆถ้าตราบใดที่เรายังมีการเกียเสียกับพวกทุจริตพวกโกงประเทศชาติก็จะติดลบอย่างนี้มันจะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วเราก็อยู่ลุดอย่างนี้ไม่ได้งันผมถึงบอกว่า ถามผมเรื่องร้านมาถึงผมก็จะมอกว่ามันเป็นปัญหามันต้องยกเว้นเองทุกครั้งตอนนั้นพรเบเนื้โทศกรรมจะจบแล้วนะแต่คุณไปเอาเรื่องโกงสุดซอยเข้ามามันก็เลยทำให้คนไม่ยอมแปลเ,เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเข้ามาแปลเ,เรื่องการฆ่าคนตายเข้ามามันจะมีข้อจุกเว้นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆง,ง,งั้นผมนึกบอกว่าถ้าตราบใดที่เขายังโกงอยู่่ะเราก็ต้องทําใจว่าสังคมทําไม่ได้อถ้าดิฉันฟังนะฟังแบบอยู่ตรงกลางนะมันเหมือนกับว่าส่วนหนึ่งเขาไม่เชื่อในกระบวนการยุติธรรม ของของประเทศเราที่เคยมันมาจากกระบวนการรัฐประหารนะคะแล้วก็นํามาสู่เรื่องของกระบวนการยุติธรรมท,ที่ที่เขาปฏิเสธตรงนี้แต่อีกฝากหนึง่งก็ยังเชื่ออยู่ว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยเชื่อถือได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่าแกนหลักของความยึดมั่นเนี่ยมันมันเอ็นอาจารย์นิวมออยังไง ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องทฤษฎีของกระบวกนการยุติธรรมว่ากระบวกนการยุติธรรมเนี่ยมีศาลแน่นอนเป็นผู้ตัดสินแต่กระบวกนการยุติธรรมไม่ได้มีแค่ศาลถูกไหมครับมพฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอาปืนไปจี้คนแล้วก็ลากตัวเขามาขึ้นศาลได้มาทำอย่างนั้นไม่ได้เราถึงต้องมีเจ้าพนักงานเข้าไปจับกลุมมีหมายคน้นถูกไหมฮะไอ้ตรงเนี้ยผมคิดว่าคุณหมอเองก็ไม่ได้ไม่ได,ไได้ไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นหรอกคุณประเด็นที่ผมจับจากคุณหมอได้คือคุณหมอกังวลใจว่าหากไปอภัยโทษคุณทักษิณหรือไปล้างมลทินเนี่ยนะครับก็จะทม ลึกไปกว่าน,นั้นว่าถ้าเราไม่อยากให้มีนักการเมืองโกงเราต้องปฏิเสธการทากฎหมายทุกรูปแบบการรัฐประหารนี่น่าก็คือเป็นการโกงนะครับแต่โกงสุดๆเลยคือล้มรัฐธรรมนูญโกงการเลือกตั้งอย่างไม,ไม่ต้องพูดอะไรเลยเพราะฉะนั้นผมกับคุณหมอเนี่ยน่าจะเห็นคล้ายๆกันคือเราปฏิเสธการโกงแต่ประเด็นก็คือคุณทักษิณเนี่ยควรจะถูกดําเนินคดีให้ถูกต้องมาตั้งแต่ต้นถ้าคุณทักษิณวันนั้นเนี่ยนะครับถูกตํารวจอายการวิบากษาดําเนินการเหมือนคนปกติเนี่ย วันนี้ผมคิดว่าผมคงไม่มีอะไรมานั่งเถียงหรอกว่าแกควรจะต้องอมารับโทษหรือไม่แต่เพระเอิญมันเป็นข้อจะจริงตรงกันข้ามไงเราเลยก้าวไม่ข้ามคุณทักษิณสีทีคุณทักษิณก็เลยสามารถมาบอกได้ว่าเขา่มีเหตุผลที่ควรจะได้รับการช่วยเหลือตรงนี้แต่ผมอยากจะให้เราตั้งโจทย์อย่างนี้นะเราควรจะตั้งคิดถามตัวเองว่าวันนี้นายกเศรษฐาคุณพิธาจะเป็นฝ่ายค้านเราจะทํายังไงให้ไม่ต้องมามีคนแบบคุณทักษิณเนี่ยมาวุ่นวายาการเมืองอีกไหมเขาไม่ต้องมานั่งเถียงกันเรื่องคน,งคนเดียว ไม่คือถามว่าจากนี้ไปเนี่ยจะทํายังไงไม่ให้เราต้องมามีปัญหาวนเวียนอยู่กับคนคนเดียวถูกไหมเราควรจะต้องป้องกันไม่ให้มีการรัฐประหารป้องกันไม่ให้มีการไปตั้งคอตอสคอ,อมอชอมายึดยึดอานาจแบบเมื่อก่อนและสู้กันตามกติกาถ้าสมมตินะฮะผ่าน3เดือนผ่านไปมีคนบอกว่าเฮ้ยคุณเสถฐาคุณโกงและถามว่าคุณจะไปยึดอํานาจรัฐประหารยึดอำนาจคุณเสษฐาหรือเปล่ามันก็จะกลับมาเป็นปัญหาเดิมถูกไหมเราก็ต้องตรวจสอบคุณเสถฐาด้วยกระบวนการที่ปกตินี่คือบรรทัดฐานใหม่ ส่วนคุณทักษิณเนี่ยจะได้รับการอภัยโทษหรือไม่ผมตอบสั้นๆท่านเองครับว่าเป็นพระบรมราชาภิฉัยถ้าสุดท้ายแล้วปลายปีนี้มีวันมหามงคลเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยอยากจะกลับมาจับมือจับไม้กันเดินหน้าไปสู่การสมานาชันปรองดองมีรัฐบาลใหม่เลือกตั้งไปแล้วอะถ้าท่านมินิฉัยเช่นนั้นใครจะไปกล้าล่วงท่านได้ถ้าท่านมินิฉัยเป็นอย่างอื่นก็คงไม่มีใครไปกล้าล่วงท่านได้อยู่ดีแต่อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่เราพวกเราทํากันได้คือทําให้กระบวนการการเมืองยุคปัจจุบันเนี่ย มันไม่กลับไปสู่แบบเดิมก็คืออ่ะคนนี้โกงยึดอํานาจตั้งศัตรูเข้ามาตรวจสอบแล้วเราก็จะมาตั้งเถียงกันอย่างนี้ไม่ถ่มไม่เส้นสดิษอ,อ่ะเดี๋ยวขอพักกันแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อเมื่อกี้จะนิวทิ้งค้างไว้เรื่องของการป้องกันร,รัฐประหารนะดิฉันตั้งแต่เกิดมาโก็เห็นมาหลายหนแล้วเหมือนกันนะแต่ว่าไม่รู้ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมุมของคุณหมอวรงจะว่ายังไงกับ กับมมองของอาจารย์นิวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราคุยกันต่อค่ะพ mm hmm. ี่ที่ฉันขอขอจบประเด็นนี้ก่อนนะคือทิ้งค้างเอาไว้ที่อาจารย์นิวพูดถึงเรื่องของการล้างมลทินทุกอย่างนะแล้วก็โยงไปถึงเรื่องของออการป้องกันไม่ให้มีการรัฐประหารเกิดขึ้นนะคะ คุณหมอว่ารงมองอยังไงเป็นไปได้ไหมคืออย่างเงี้ยผมว่าเรื่องรับประหารมาตงพูดแล้วเพราะมันคุยกันยาวไม่งั้นไม่จบแล้วเข้จเดี๋ไปถึงจอมพลปคณะราชดรไม่ต้องไม่ตขนาดนดถึงหมายว่าถ้าสุดท้ายถ้านั่งเถียงกันไปเรื่อยๆมันจะเป็นต้นแบบมาจากพวกนี้ที่ทาให้คณะรับประหารชุดหลังๆได้ทําเรียนแบบผมจบแค่นี้ก่อนนะผมอาจจะมีมุมขัดขัดแยงในเรื่องเรากลับมาตรงนี้ก่อนเราต้องยอมรับการที่คุณท่าษิณกลับมาเขาก็ต้องยอมรับในกระบวนการละอันนี้ต้องยอมรับก่อนที่กลับมาติดคุก ถูกไหม,มงั้นเราไม่ต้องมาถกเถียงกันเรื่องคำ,คำพิพากษาสารฎีกาแต่ละคดีคดี2ปี3ปี5ปีอะ,อะไรก็แล<ๆ>้วแต่ผมถือว่าเขายอมรับแล้วถ้าเขาไม่ยอมรับเขาคงไม่กลับมาถูกไหมฮะว่าเขาถูกสารตัดสินจริงทิ้งขนาดนี้ไปฟังคําหมายที่ศาลแล้วก็ไปอยู่ในศาลงั้นเรื่องนี้ต้องถือว่าจบงั้นตอนนี้เราก็มานั่งถกเถียงกันว่าเหมาะสมหรือไม่ที่จะขอขอขอภัยโทษเป็นชาวลายหรืออย่างที่อาจารย์พูดถึงว่ากรณีวันโอกาสสำคัญพิเศษนี่นผมรับได้นะ คือการที่เขากับประชาชนคนอื่นใช้สิทธิ์ที่เท่าเทียมกันเขาอาจจะได้รับการอภัยโทษจากกี่ปีก็แล้วแต่แต่ในโอกาสที่เหมาะสมที่เขากับประชาชนโดยทั่วไปและได้รับสิทธิท,ที่เท่าเท่ากันอย่างนี้นผมผมรับได้แต่อยู่มาติดคุกอยู่ไม่กี่วันเองผมว่าเขาอยู่ในคุกไม่กี่ชั่วโมงแล้วอยู่จะมาใช้สิทธิพิเศษในการขอเฉพาะลายแม้จะเป็นพระราชอำนาจแต่ผมมีความรู้สึกว่าเป็นการโยนเผือกร้อนอคือคือความรู้สึกของเราเอง การที่จะทงเรื่องขึ้นไปถึงเบื้องบนเนี่ยมันควรจะมีการไต่ต่อให้รอบคอบที่ไม่ให้เป็นสิ่งที่กระขายเคืองให้รู้สึกไม่สบายใจนั้นคนที่ทงขึ้นไปไม่ให้โยนไปให้ท่านตัดสินถือว่าเป็นพระราชอำนาจผมว่าอันนี้สร้างความระขายเคืองเหมือนผู้พันาชาวบ้านนะให้คุณโย,ยนเผือกร้อนไปให้พระเจ้าอยู่หัวไดจยงไงอ่ะ คือตัดสินซ้ายก็เป็นปัญหาตัดสินขวาก็เป็นปัญหาอย่างน้อยไอ้คนที่กําลังจะรวบรวมแต่ตอนคุณต้องคิดให้ดีคิดให้รอบครอบใหบ้รู้สึกว่าประชาชนเนะี่ยโอเคไหมถ้าประชาชนเช็คแล้วเออวันนี้คุณตัดสินปฏิบัติตามเงื่อนไขทุกอย่างเคารพกฎเกณฑ์เคารพกติกาทาตัวสงกับเป็นนักประชาปไตยเหมือนประชาชนคนอื่นคนรับได้สังคมไทยนะให้อภยัยอะไร<อ>ที่คุณไม่เว่อร์เกินสังคมก็จะมีเขาต่อต้าน<อ>แต่ถ้าคุณทําไประยะหนึ่งนะนะผมว่าชงขึ้นไปผมว่า คนรับได้ก็ได้ได้ผ่าดไปแต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันมีความเสื่อมว่าเข้าเนือเป็นอภิสิทธิ์จนบางคนบอกว่าเป็นนักโทษเทวดาจริงทําให้คนไม่รู้สึกมีกระแสต่อต้านขึ้นมาอาจารย์นิวเร็วเกินไปไหมที่คุณทษินจะขออภัยโทษผมคิดว่าขึ้นอยู่กับว่าเขาพร้อมที่จะรวบรวมเอกสารและมีผู้กลั่นกรองอย่างที่คุณหมอบอกไม่ใช่ว่ายื่นปุ๊บตรงไปถึงท่านเลยถูกไหมฮะมันต้องมีกระบวนการกลั่นกรองหลายชั้นมากแล้วถ้าเกิดยื่นแล้วผิดพลาดไม่ได้ขึ้นมาเขาก็เสียเปลี่ยดอีกต้องรออีกสองป ผมก็เลยคิดว่าประเด็นสําคัญอยู่ตรงนี้ครับคุณหมอเนี่ยอาจจะมองในมุมมองที่เป็นห่วงมากว่ามันจะนําไปสู่ความขัดแย้งหาว่าคุณพิสิทธิ์มีอภิสิทธิ์อย่างนั้นอย่างนี้แต่ผมกับมองว่ามันก็เป็นไปได้นะอย่างคุณหมอว่าแต่อีกมุมหนึ่งก็เป็นไปได้เหมือนกันก็นกคือใจผมเนี่ยรู้สึกว่าคนไทยตอนนี้เบื่อแล้วก็อยากจะก้าวข้ามมันคุณทักษิณแล้วคืออยากจะมาพูดว่าเฮ้ยคุณเศรษฐาจะทํานโยบายอะไรคุณพิธาตกลงคุณจะเป็นฝ่ายค้านแบบไหนพักลุงจะกลับมาไหมใครเป็นรัฐมนตรีอะไรตรงไหนผมก็เลยมองว่าไม่แน่นะคครับุณจ การที่คุณทักษิณขอพภัาโทษและสมมตินะ,ะยกตัวอย่างสมมติว่าปลายปีนี้คุณทักษิณได้ออกมาได้รับการพภัยโทษสมมตินะผมเดาไม่ออกว่าจะมีมวลชนมากขนาดที่จะไปประท้วงเกิดความขัดแย้งรอบใหม่เพราะผมคิดว่าตอนนี้ใจของคนไทยเนี่ยก้าวไปถึงคุณ,คณเสถาถึงคุณพิธาถึงพักการเมืองที่กำลังสู้อยูอย่ในสภาละเพราะฉะนั้นไม่แน่ครับยิ่งยาวนานไปมันยิ่งทําให้คุณทักษิณเนี่ยกลายเป็นประเด็นที่อาจจะกลายมาเป็นเชื้อไฟในอนาคตแต่ตอนนี้เราเพิ่งมีรัฐบาลใหม่ เราเพิ่งมีนายกคนใหม่ประชาชนอาจจะพุ่งไปเป้าไปที่ตรงนั้นความสนใจน่าจะอยู่ที่การตรวจสอบการทำงานคุณเศรษฐาเพลนทักคุณเศรษฐิคุณทักษิณจะออกมาในช่วงนี้ไม่แน่มันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้อันนี้ก็มองไปทั้งสองมุมนะแล้วแต่ประชาชนจะพิจารณาแต่ผมบอกแล้วสุดท้ายเนี่ยเป็นพระบรมราชวินิจฉัยนะครับแล้วถ้าคุณทักษิณทำไปแล้วไม่สำเร็จคุณทักษิณจะเสียเสียเอง นะครับเพราะฉะนันผมคิดว่าเราไม่ต้องไปเป็นห่วงนคุณทักษศณษมากหรอกเพราะว่าคุณทักษศณษเองก็คงคิดในใจเหมือนกันเออทำไปแล้วโดนปฏิเสธต้องรออีกสองปีเนี่ยจะจะเป็นผลดีหรือไม่ดีคือในกระบวนการมันมีจุดล็อกของมันอยู่ถูกไหมฮะทำทำ,ทำได้ทำ,ทำทำได้แต่เวลาตัวนี้ขึ้นไปแล้วเนี่ยก็จริงอยู่เป็นพระราชอำนาจถ้าท่านยกดีกาก็คือไม่ไม่โอเคลงมาคุณทักษิณต้องรออีกสองปีูก็เถ้ากับว่าคุณทักษิณก็ต้องคิดไต่ตรรกเรอบครอบแต่ในความสึกของผมในฐานะประชาชนเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ ที่จะเสนอขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันควรจะเคลียร์เรื่องให้เรียบร้อยดูกระแสสังคมให้เรียบร้อยอแล้วทุกอย่างานึกภาพผมฮะผมบอกเลยนะแนะนำเลยว่าคุณตัดสินใจเย็นๆจ,จริงๆผมแค่วันนั้นวันที่คุณตัดสินออกมาเนี่ยที่ดอนเมืองผมว่าคุณพลาดละถ้าคุณทําตัวเหมือนกับคนธรรมดาสักนิดหนึ่งนะคนไทยให้อภัยจริงๆคือเราเรามีข้อจะกัดคุณหมอเพร้อมให้อภัยทุกอย่างคือผมว่าคนเรานะถ้าสํานึกนะมันด้วยหลักการจริงๆ ผมผมไม่มีอะไรนะแต่เพีเเยงแต่ว่าอะไรที่มันเวอร์เกินแล้วก็เป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนสิ่งที่ผมนําเสนอวันนี้เรารับรู้รประชาชนต้องการหาตัวแทนทุกชุดหนึ่งที่บออวนะ่าฉันไม่เห็นด้วยนะอืมไม่งั้นไม่ต้องไปดูในะโซเชียลของผมหรอกที่ทำไมคนโอเข้ามาเข้ามากับมหาศาลนั้นนึกภาพไหมงั้นผมแนะนําเลยว่าคุณนิ่งๆใจเย็นๆทําตัวให้ดีสักหน่อยออให้คนม็นเขาสุดโอเคคุณเคารพกติการนะ<ฆ>คุณเป็นนักประชาธิปไตยนะต่างเป็นสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ให้คนไปทํางานให้คุณสุดท้ายทำงานให้เต็มที่นะ ถึงเวลาน้น,น่ะทุกคนก็โอเคอ่าโอเคซึ่งมันก็มันก็จริงอย่างที่คุณหมอนะเพราะวันนี้ผมอ่านข่าวคุณอุ้งอิงถูกถามว่าจะรีบ ขอพระราชทานไปโทษไหมคุณอิงตอบว่าก็เป็นอยู่ในกระบวนการขั้นตอนตัดสินใจของคุณพ่อพูดง่ายคือก็ไม่ได้บอกว่าคุณพ่อจะรีบทําแล้วถ้าคุณพ่อป่วยอยู่ผมว่าคุณพ่ออาจจะคุณพ่อของคุณอุ้งอิงเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเวลามานั่งคิดเรื่องนี้เอาเอาแค่ให้สุขภาพตัวเองรอดก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่แน่คุณทักษิณอาจจะไม่รีบอย่างที่คุณหมอบอกก็ได้เพียงแต่มันมาเป็นข่าวเพราะมีนักข่าวไปถามผมคิดว่าตอนนี้อย่างที่คุณหมอบอกเลยว่าประชาชนเนี่ยเผลอๆนะครับคุณหมออาจจะพูดถูกก็ไได้้้้้คคคคือออปรระะะชาาาาานนนนพมมจจจจใหภััยยทีี่่เเเเเุณกิ พร้อมให้อภัยทันทีส่วนคนที่เขาเชื่อคุณทักษิณเป็นเหยื่อ,อเขาไม่ต้องให้อภัยเพราะคุณทักษิณในสายตาเขาไม่เคยทาอะไรผิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่คุณทักษิณกลับมาครั้งนี้และการที่อยู่ดีพลิกกลุ่มสอวอมาโหวตให้คุณทักษิณได้บิ๊กบอมนี่หายตัวไปหลายวันเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นการส่งสัญญาณนะว่ามไม่แน่เราอาจจะเข้าสู่กระบวนการปรองดอนสมานณะ์ชนไม่รู้จะเรันเพราะว่าอะไรเนี่ยเพื่อจะให้การเมืองไทยมันก้าวข้าม17ปีที่ทะเลาะเรื่องคุณทักษิณมาแล้วก็ไปโฟกัสไปเพ่งเลงที่ว่า คุณเสฐาทำหน้าที่ดีจริงหรือเปล่าคุณพิธาคุณจะเป็นฝ่ายค้านที่ดีได้ไหมแล้วเราจะแก้รัฐธรรมนูญที่ประชาชนต้องการได้หรือเปล่าผมว่าตรงนั้นคือหัวใจที่น่าสําคัญกว่ามันมีอยู่ประเด็นหนึ่งคุณผู้ชมคะอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขอพยโทอคุณทักษณิณร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่ามันมีชื่อคนใกล้ชิดของคุณทักษณิณนะคะคุณพิชิตชื่นบานทนายความของคุณทักษิณเนี่ยนะคะเป็นอดีตที่ปรึกษากฎหมายของพรรคไทยรักษาชาติด้วยนะคะ ล่าสุดเนี่ยมันมีชื่อออกมาว่าจะมาเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีดูแลกฎหมายให้คุณเศรษฐาทวีสินนี่ฉันมองกับมุมการเมืองนะชื่อของคุณพิชิตชื่นบานกับการเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายของคุณเศรษฐาและรัฐมนตรีสำนักนายกมันโยงถึงคุณทักษิณได้ไม่ยากอาจารย์คุณบอกว่าลงก่อนคุณบอกว่างเวลาพูดถึงคุณพิชิตผมก็นึกถึงภาพถุงขนมสองล้านที่ไปลืมไ้ที่ศาลแล้วยิ่งเอามาเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกดูแลกฎหมาย มันยิ่งสะท้อนถึงว่าคุณทักษิณกำลังคิดอะไรอยู่หรือไม่มผมแนะนําตรงไปตรงมาเลยนะว่าคือสังคมวันนี้เขาก็เบื่อความขัดแย้ง <S <S ผมยืนยันว่าทุกคนเบื่อความขัดแย้งงั้นถ้าคุณทักษิณเนี่ยแคร์ความรู้สึกข,ของประชาชนสักนิดหนึ่งนะฮะร้วทำอะไรให้มันพอดีพอดีอย่าเวร์จนเกินไปอย่ารู้สึกว่าใช้รู้สึกตัวเองเป็นเทวดาให้รู้สึกเหมือนคนธรรมดาคุณทักษิณจะได้ใจประชาชนร้วเมื่อถึงวันนั้นประชาชนให,ให้ภายคุณหมด <S <S เพราะวันนี้ <S <S สังเกตดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะ <S <S ผมสัมผัสอารมณ์ประชาชนก็ไม่ได้ถึงขนาดว่า ไม่พอใจจะต่อออกมามีม็อบไม่มีหรอแต่เพียงแต่ว่าทุกคนต้องการ v o i c e ต้องการต้องการมีความแสดงความเห็นคุณคุณทาอะไรมันเอร์เกินไปให้คุณทําให้พอดีพอดีคุณอย่าไปใช้อภิสิทธิ์จนประชาชนรับไม่ได้เพราะวันใดที่คุณยิ่งใช้อภิสิทธิ์จนประชาชนรับไม่ได้นั่นแหละคุณจะเป็นคนจุดเชื้อไฟให้ประชาชนออกมาแต่ถ้าคุณอยู่นิ่งๆไปเรื่อยๆใครก็ได้มันไปรับมติอย่าไปใช้อํานาจพิเศษมากวันหนึ่งอ่ะเขาให้อภัยคุณอยู่แล้ว ชื่อคุณพิชิตชื่นบานมุมของอาจารย์อิงวงยังไงก็ผมคิดว่าปฏิสเสธไม่ได้ครับถ้าเป็นชื่อนั้นจริงๆเนี่ยคนก็ต้องคิดถึงความสัมพันธ์เพราะว่าอย่าลืมว่าเรารู้กันมาตลอดว่าคุณพิชิตเนี่ยคือคนที่คุณทักษิณไว้ใจมากถูกไหมครับไว้ใจตั้งแต่สมัยคุณทักษิณไว้ใจมาถึงคุณยิ่งรักซึง่งแกต้องมีความไว้วางใจกันซึ่งก็จะไม่แปลกอะไรถ้าแกต้องการให้คนที่แกไว้ใจเนี่ยได้มาทํางานสําคัญแต่ถามว่ามันจะเหมาะสมไหมผมว่าประชาชนตัดสินได้แล้วผมก็อยากจะตั้งคนสังเกตนะโผล่นนเนี่ออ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 นนนาาาีีีเยดวชชืื่่่่้้้้ขกกคผมิง สิ่งสําคัญคือคุณเศษฐาเนี่ยจะต้องหาวิธีการทําให้คุณทักษิณเนี่ยเป็นประเด็นน้อยที่สุดในทางการเมืองอยิ่งเราพูดเรื่องคุณทักษิณน้อยเท่าไหร่ ยิ่งดีต่อคุณเสฐายิ่งดีต่อพรรคเพื่อไทยยิ่งเรามาสร้างประเด็นให้มีการพูดให้สื่อถามคุณชิษถามเนี่ยมันก็ยิ่งทําให้ประชาชนแทนจะไปโฟกัสเกับน,นโยบายด,ดีที่เขาอยากจะทำเนี่ยเม่กการมาเถียงไอ้เรื่อง17ปีที่ไม่จบสิทีผมก็เลยอยากจะบอกว่ารายการเนี้ยที่เราคุยวันนี้เนี่ยมันคือการพูดถึงเรื่องที่เกิดมาแล้ว17ปีนะคุณจิ๊บเพราะฉะนั้นเราต้องมาช่วยคิดโจทย์ครับว่าทำยังไงไม่ให้การเมืองมันกลับไปสู่ไอร้ระบบแบบนี้อีกซึ่งแน่นอนหนึ่งก ใช่ไหมครับคนที่มีประวัติอาชญากรรมร้ายแรงทําสิ่งที่ผิดมนุษยธรรมนะครับทำสิ่งที่เป็นคดีอาชญากรรมร้ายแรงเป็นข่าวในระดับโลกเลยเนี่ยยังมามีชื่ออยู่ในคอรมอมอันนี้ผมกลัวมากว่ามันจะเหมือนกับ ใช้คําเปรียบเปรยนะครับสมมติเรามีเข่งอยู่เข่งหนึ่งเต็มไปด้วยแป้งมันมันเนี่ยแล้วมีมันอยู่ก้อนหนึ่งที่มันมีหนอนชัยเนี่ยมันที่เหลือผลไม้ที่เหลือก็เน่าตามไปหมดเลยเพราะหนอนมันจะชัยไปเรื่อยอันนี้คือสิ่งที่ผมเป็นห่วงมากเกี่ยวกับครมเศราหนึ่งครับอ้าวแล้วค่ะด้วยเวลาอันจำกัดนะคะวันนี้เราคุยกันแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทั้งสองท่านมากค่ะสวัสดีครับหมดเวลาแล้วนะคะกับคุยตามข่าววันนี้นะคะคุณผู้ชมคะดูย้อนหลังได้นะคะทางยูทูบของสำนักข่าวไทยนนนนะะะะะะะคคคคคคไปทีีุุ่่่ณผู้้ชมมหาาาาาารรรยยกกตขววว2566แลเเจอััสสด